สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูหลิวอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 อยู่นะคะ ก็คือเรื่องช่วงเวลาและการเรียงลำดับเหตุการณ์ค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ หนูเอาหนังสือวิชาประวัติศาสตร์ป.2 ขึ้นมานะคะ วันนี้ครูหลิวจะมาสอนหนูอยู่2หน้าก็คือหน้า 20 กับหน้า 21 นะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ เรามาทบทวนเนื้อหาที่ครูหลิวได้สอนไปเมื่อคาบที่แล้วกันก่อนนะคะ ก็คือการเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวใช่ไหมคะ การเรียงลำดับเหตุการณ์เนี่ยจะทำให้เราทราบว่าอะไรคะ ทราบอะไรเอ่ยที่ครูหลิวได้บอกไป ก็คือทราบว่าเหตุการณ์ใดที่เกิดขึ้นก่อน เหตุการณ์ใดที่เกิดขึ้นทีหลังใช่ไหมคะ ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยในอดีตเนี่ยจะส่งผลต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน และอนาคตใช่ไหมคะ แล้วก็ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนั่นเองนะคะ ครูหลิวขอถามก่อนว่าเมื่อเราต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของตนเองและครอบครัวเนี่ยหนูเนี่ยสามารถปฏิบัติได้โดยการที่จะสืบค้นจากหลักฐานต่างๆใช่ไหมคะ เช่นอะไรบ้างเอ่ย เช่นอะไรบ้างคะ เช่นภาพถ่ายใช่ไหมคะ สำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็อะไรอีกคะ สอบถามข้อมูลจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ โดยมีขั้นตอนใช่ไหมคะ ขั้นตอนมีอยู่กี่ขั้นตอนเอ่ยจำได้ไหม โอเค เดี๋ยวเราไปทบทวนกันในสไลด์ต่อไปนะคะ ขั้นตอนมีอยู่3ขั้นตอนใช่ไหมคะ หนูจำได้ไหมเอ่ย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราเรียนไปอยู่2ขั้นตอนใช่ไหมคะ ขั้นตอนแรกคือขั้นตอนอะไรคะที่เราเรียนไปเมื่อคาบที่แล้ว ก็คือการตั้งคำถามใช่ไหมคะ ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่ตนเองสนใจ แล้วก็ต้องการที่จะรู้ใช่ไหมคะ ต่อไปขั้นที่2คืออะไรเอ่ย ก็คือการรวบรวมเรื่องราวจากหลักฐานใช่ไหมคะ เช่น ภาพถ่ายครอบครัว สอบถามเรื่องราวจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือว่าญาติผู้ใหญ่นะคะ และผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นใช่ไหมคะ แล้วก็ขั้นที่3คืออะไรคะ ก็คือการนำเสนอข้อมูลนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนตรงนี้ขั้นสุดท้ายคือขั้นที่3คือขั้นตอนการนำเสนอข้อมูลนะคะ การนำเสนอข้อมูลก็จะมีอะไรบ้าง เช่น การเล่าเรื่อง การวาดภาพ การบรรยายนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูขั้นที่3ละ ขั้นที่3นะคะก็คือการนำเสนอข้อมูลนะคะต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเลยนะคะเขาบอกว่าเมื่อฉันได้ฟังเรื่องจากยายแล้ว ฉันจึงนำไปเรียบเรียงเขียนเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ในวันมั่นระหว่างตากับยายซึ่งถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์ในอดีต ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวและนำเสนอโดยการออกมาเล่าให้เพื่อนฟังหน้าชั้นเรียนโดยแสดงหลักฐานที่เป็นภาพถ่ายเพื่อให้เกิดความน่าสนใจยิ่งขึ้นนะคะตรงนี้ก็คือขั้นสุดท้ายก็คือการนำเสนอข้อมูลเหมือนที่ครูหลิวได้บอกไปใช่ไหมคะการนำเสนอข้อมูลก็จะมีเช่นการวาดภาพการบรรยายนะคะแล้วก็อันนี้นะคะในเรื่องนี้เขาก็มีการนำเรื่องของยายเนี่ยออกมาเล่าหน้าชั้นเรียนนั่นเองนะคะก็เป็นการนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนนั่นเองค่ะ หลักฐานที่เกี่ยวข้องกับตนเองและครอบครัวนะคะหลักฐานที่เราจะสามารถนำมาสืบค้นประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัวได้ก็คือเช่นครูหลิวจะยกตัวอย่างนะคะก็คือสำเนาทะเบียนบ้านสูติบัตร ภาพถ่ายต่างๆภาพถ่ายครอบครัวนะคะเอกสารราชการสิ่งของเครื่องใช้นะคะเครื่องมือประกอบอาชีพเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือสำเนาทะเบียนบ้านนะคะหนูเคยเห็นไหมเอ่ยสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาทะเบียนบ้านคืออะไรนะคะสำเนาทะเบียนบ้านเนี่ยให้ข้อมูลเกี่ยวกับสมาชิกภายในบ้านนั่นเองนะคะโดยที่ทะเบียนบ้านเนี่ยจะประจำบ้านแต่ละบ้าน ทุกบ้านทุกหลังเลยจะมีนะคะเพื่ออะไรเพื่อที่จะแสดงรหัสประจำบ้านและรายชื่อคนที่อยู่ในบ้านนั้นนะคะโดยจะบ่งบอกว่าใครเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านแล้วใครเนี่ยเป็นผู้อยู่อาศัยนะคะโดยในรายละเอียดของบุคคลนั้นเนี่ยจะมีการบอกชื่อนะคะเช่นพ่อแม่นะคะเลขประจำตัวประชาชนเกิดเมื่อไหร่เป็นเจ้าของบ้านหรือ เป็นผู้อยู่อาศัยนั่นเองนะคะแจ้งย้ายเมื่อไหร่เป็นต้นนะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะสูติบัตร สูติบัตรหนูรู้จักไหมเอ่ยว่าสูติบัตรคืออะไรหนูเคยเห็นไหมคะสูติบัตรอันนี้แหละค่ะคือสูติบัตรสูติบัตรคืออะไรสูติบัตรเนี่ยเป็นเอกสารสำคัญนะคะที่นายทะเบียนเนี่ยออกให้เป็นหลักฐานนะคะเพื่อที่จะแสดงอะไรเพื่อที่จะแสดงสัญชาติวันเดือนปีนะคะเวลาสถานที่ที่หนูเกิดนั่นเองนะคะแล้วก็ชื่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นภาพถ่ายครอบครัวนะคะหนูมีภาพถ่ายครอบครัวกันไหมคะ คุณพ่อคุณแม่มีน้องนะคะมีปู่มีย่าใช่ไหมคะอันเนี้ยสามารถที่จะนำมาเป็นหลักฐานนะคะเพื่อที่จะสืบค้นนะคะสืบค้นสิ่งที่ตนเองสนใจก็คือในเรื่องของตนเองแล้วก็ครอบครัวนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาสรุปกันดีกว่านะคะสรุปเรื่องวิธีการสืบค้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวนะคะโดยใช้หลักฐานที่เกี่ยวข้องนะคะ วิธีการสืบค้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวเนี่ยจะมีกี่วิธีการคะกี่ขั้นตอนเอ่ย จะมีอยู่3ขั้นตอนใช่ไหมคะขั้นตอนแรกคืออะไรเอ่ยขั้นตอนแรกก็คือการตั้งคำถามใช่ไหมคะตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่ตนเองสนใจเรื่องที่ตนเองอยากรู้นะคะ2ก็คืออะไรเอ่ยขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่2ก็คือการรวบรวมข้อมูลนะคะรวบรวมเรื่องราวจากหลักฐานนะคะเช่นอะไรเอ่ย เช่นภาพถ่ายครอบครัวนะคะแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านสูติบัตรนะคะหรือว่าหนูจะสอบถามจากคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆใช่ไหมคะ ต่อไปขั้นสุดท้ายล่ะคะขั้นที่3ขั้นที่3เราเรียนกันไปในวันนี้เลยก็คือ ขั้นตอนการนำเสนอข้อมูลนะคะนำเสนอข้อมูลโดยอะไรบ้างคะเช่นการบรรยายใช่ไหมคะการเล่าเรื่องนะคะแล้วก็การวาดภาพนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเป็นวิธีการสืบค้นเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวโดยใช้หลักฐานที่เกี่ยวข้องนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะหนูเอาหนังสือแบบฝึกหัดวิชาประวัติศาสตร์ป.2 ขึ้นมานะคะแล้วเปิดไปหน้าที่11นะคะ ต่อไปหนูเปิดมาหน้าที่ 11 กันแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดที่คุณครูหลิวจะให้หนูทำนะคะครูหลิวจะยกตัวอย่างนะคะก็คือเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเขาให้เราทำอะไรนะคะตรงนี้นะคะก็คือเขาเนี่ยให้เราเนี่ยสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับประวัติตนเองและครอบครัวนะคะจากหลักฐานที่เกี่ยวข้องและบันทึกลงในแบบบันทึกนะคะตรงนี้ก็คือเป็นประวัติครอบครัวนะคะโดยที่เขาให้หนูใส่ชื่อใครคะ โดยที่เขาให้หนูใส่ชื่อเขียนชื่อบิดาของหนูเนี่ยชื่ออะไรนามสกุลอะไรมารดาของหนูชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะคะคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดรหัสไปรษณีย์นะคะแล้วก็สมาชิกในครอบครัวเนี่ยมีจำนวนกี่คนนะคะแล้วก็ประกอบไปด้วยใครบ้างให้หนูใส่มานะคะ ต่อไปที่ครูหลิวจะยกตัวอย่างนะคะครูหลิวก็จะยกตัวอย่าง ตรงนี้นะคะ ในกรอบสีน้ำตาลตรงนี้นะคะข้างล่างตรงนี้ก็คือ เขาบอกว่า เขาให้หนูทำอะไรก็คือให้หนูดูโจทย์ตรงนี้นะคะเหตุการณ์นะคะเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น กับครอบครัวฉัน ในอดีตปัจจุบันและอนาคตนั่นเองนะคะโดยที่กรอบแรกเขาให้ใส่อะไรคะตรงนี้ ให้ใส่อดีตนะคะเหตุการณ์ในอดีตกรอบที่2ก็คือเหตุการณ์ปัจจุบันนะคะแล้วก็กรอบสุดท้ายกรอบที่3คือ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองนะคะก็คือครูหลิวจะยกตัวอย่างนะคะครูหลิวยกตัวอย่างอดีตคืออะไรคะครูหลิวถามก่อนเราเรียนมาแล้วอดีตคือเวลาที่อะไรคะ อดีตเป็นเวลาที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมคะครูหลิวจะยกตัวอย่างเลยนะคะเช่นปีที่แล้วฉันและครอบครัวไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ต่อไปเหตุการณ์ปัจจุบัน ปัจจุบันคือช่วงเวลาไหนคะช่วงเวลาที่ เกิดขึ้นหรือเป็นอยู่ในขณะนี้นั่นเองใช่ไหมคะครูหลิวจะยกตัวอย่างแล้วนะคะเช่น ปีนี้ฉันและครอบครัวย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังใหม่ เป็นเหตุการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นเลยก็ให้หนูมาเขียนตรงนี้นะคะต่อไปเหตุการณ์ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอนาคตเนี่ยเป็นเหตุการณ์ยังไงคะเป็นเหตุการณ์ที่มาถึงยังคะเป็นเหตุการณ์ที่ยังมาไม่ถึงหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยังมาไม่ถึงนั่นเองนะคะครูหลิวจะยกตัวอย่างเช่น ปีหน้าฉันและครอบครัวจะไปเยี่ยมตากับยายที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ อันนี้ครูหลิวยกตัวอย่าง เหตุการณ์นะคะไม่ว่าเหตุการณ์เนี่ยจะเกิดขึ้นกับหนู กับครอบครัวหนูนะคะให้หนูเอามาใส่นะคะทั้งในอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะคะหนูอย่าลืมนะคะต่อไปหนูอย่าลืมทำนะคะต่อไปหนูอย่าลืมทำตรงนี้นะคะข้างล่างตรงนี้นะคะข้างล่างตรงนี้นะคะเขาให้นักเรียนเนี่ย ใช้หลักฐานใดในการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับประวัติของตนเองและครอบครัวใน ให้เขียนเครื่องหมายถูกลงในหน้าข้อความที่ตรงกับความเป็นจริงนะคะ ว่าหลักฐานที่หนู เอาเหตุการณ์ต่างๆประวัติของหนูประวัติของครอบครัวของหนูมาหนูหาหลักฐานมาจากที่ไหนนะคะเช่นถ้าหนูเนี่ย ใช้หลักฐานสำเนาทะเบียนบ้านนะคะหนูก็ขีดถูกไปตรงที่สำเนาทะเบียนบ้านนะคะถ้าหนูใช้หลักฐานสูติบัตรในการสืบค้นข้อมูลหนูก็เขียนขีดถูกตรงหน้าสูติบัตรนะคะต่อไปเป็นภาพถ่ายนะคะไม่ว่าจะภาพถ่ายครอบครัวหรือภาพถ่ายนะคะ ก็ให้หนูขีดถูกตรงหน้ากรอบภาพถ่ายนะคะแล้วก็สุดท้ายอื่นๆนี่ก็คือได้แก่เช่นหนูถามข้อมูลจากคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายหรือว่าจากผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ จากญาติผู้ใหญ่นะคะก็ให้หนูขีดถูกลงไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูหลิวก็ขอจบการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในวันต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ